โรงเรียนแหลมทองผดุงวิทย์ร่วมกับพิพิธภัณฑ์ชุมชนตำบลแหลมทอง และโครงงานคุณธรรมสำนึกดี ภูมิใจเสนอ งานประเพณีบุญเดือนสิบ บุญข้าวสาก
ฮีต12หมายถึงประเพณี12เดือน ที่เกี่ยวเนื่องกับหลักทางพุทธศาสนา ความเชื่อและการดำรงชีวิตทางเกษตรกรรม ซึ่งชาวอีสานยึดถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณ มีแนวปฏิบัติแตกต่างกันไปในแต่ละเดือน เพื่อให้เกิดสิริมงคลในการดำเนินชีวิต เรียกอย่างท้องถิ่นว่า งานบุญ ชาวอีสานให้ความสำคัญกับประเพณีฮีต12เป็นอย่างมาก และยึดถือปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอ นับเป็นเอกลักษณ์ของ บุญข้าวสากเป็นประเพณีในวันขึ้น15ค่ำ ซึ่งชาวบ้านจะจัดเตรียมสำรับอาหารซึ่งบรรจุข้าวเหนียวอาหารแห้งเช่น ปลาย่างเนื้อย่างแจ่วบองหรือน้ำพริกปลาร้า และห่อข้าวเล็กๆอีกห่อหนึ่ง สำหรับอุทิศให้ญาติผู้ล่วงลับ และนำไปทำบุญที่วัด โดยจะเขียนชื่อเจ้าของสำรับอาหารและเครื่องไทยทานใส่ไว้ในบาตรเพื่อให้พระในวัดจับสลาก หากภิกษุรูปใดจับสลากได้ชื่อผู้ใดก็จะได้สำรับอาหารพร้อมเครื่องไทยทานของเจ้าภาพคนนั้นๆ
ขณะนี้พวกเรากำลังอยู่ในห้องพิพิธภัณฑ์ชุมชนตำบลแหลมทอง พวกเรากำลังจะไปร่วมงานพิธีบุญเดือนสิบหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบุญข้าวสาก ที่วัดรัตนสามัคคี ซึ่งบุญข้าวสากเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีฮีต12เป็นประเพณีดีงามของชาวอีสาน ติดตามพวกเรามาได้นะคะ กำลัง มาถึงหน้าวัดรัตนสามัคคีแล้วนะคะเราจะไปทำบุญข้าวสากค่ะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศของประเพณีชาวอีสานบุญข้าวสากนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าพิธีทางศาสนานะคะ เราจะไปถามผู้รู้ก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้รู้นะคะ บุญข้าวสากมีความสัมพันธ์ยังไงกับชาวอีสานคะ
บุญข้าวสากมีความสำคัญเป็นบุญประเพณี แจกข้าวสากให้ ไอ้ ญาติโกโหติกาผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วให้มารับเอากองบุญคือเดือน10เพ็ญ บุญข้าวสากประเพณีจ้ะ
ค่ะขอขอบคุณผู้รู้นะคะขอบคุณค่ะ
จ้า
ประเพณีบุญข้าวสากตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ
ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน10
แล้วมีความสำคัญยังไงกับชาวอีสานคะ
ความสำคัญมาแต่โบราณที่เคยทำมาแต่โบราณตั้งแต่ก่อน
พอเรามีแล้วขอขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาได้บ่
ถามมัน
อยากรู้อะไรก็ถามเขาจับใช่ไหม
เขาบ่มีห่อเขา
อยากรู้ว่ามันแปลว่าอย่าง
ถามทำไม
ไม่ออก
ถามว่า
หยุดก่อน
ขออนุญาตถามนะคะเขาสักไปทำอะไรคะ ไปอันนี้ลาไปรวมโคติลาเบอร์1เบอร์2นาลา
โอ้ไหนครับ
จ้า
ถ่ายเออนั่น กูไม่
ตังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสักกาเรนะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอ
เวลาบ่ได้ล้างของเขา
เป็นบุญคำหัก บุญคำหักก็คือบุญเบิกบานเบิกเมืองบุญเดือนแปดก็คือบุญเข้าพรรษาเดือนเก้า บุญเข้าประดับดิน เดือน10บุญเข้าสากเดือน11เดือนบุญเข้าพรรษาเดือน12ก็คือบุญกฐิน นี่เป็นบุญประจำปีแต่ละปีแต่ละเดือนของพุทธศาสนิกชนชาวพุทธเฮาสถานญาติโยมพ่อแม่
ว่างไล่ไปเรื่อยๆ อ๋อจะไป เอาอะไรนะเอาก็ตอกเอาก็สาดไปวางไว้ตามวัด
ไปให้ครับ ไปให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว
เสร็จแล้วก็ไปถ่ายข้างล่าง
ผู้ใดพี่น้องฝาก
ถ่ายไปรอบๆเลยครับ
เอาแล้วไปนอ แล้วยกมือขึ้นดูทางทิศเหนือน่ะ จุดธูป